Bitcoin ไหลออกจาก Binance Bitcoin มูลค่า 288 ล้านดอลลาร์นะครับไหลออกจาก Binance ครับหลังจาก CZ เนี่ยสารภาพผิดในข้อหาฟอกเงินครับ ตอนนี้ครับ Binance ครับกำลังประสบปัญหาอย่างรุนแรงครับหลังจาก Bitcoin จำนวนกว่า 8,000 BTC ครับมูลค่ากว่า 288 ล้านดอลลาร์ครับไหลออกจากกระดานเทรดครับเพราะว่าอดีต CEO อย่าง CZ นะฮะยอมรับสารภาพผิดในข้อหาฟอกเงินครับที่โดนฟ้องร้องจากรัฐบาลกลางสหรัฐครับโดยข้อมูลจากแพลตฟอร์มรายงานบล็อกเชนอย่าง Glassnode เผยว่านับตั้งแต่ที่มีประกาศนี้ออกมานะฮะนักลงทุนก็แห่เข้าไปถอนนะฮะทยอยถอนบิตคอยน์ออกมาเป็นจำนวนมากเลยนะครับ เหตุการณ์นี้เนี่ยสร้างความตกใจให้กับอุตสาหกรรมคริปโตเป็นอย่างมากครับเพราะว่าเมื่อพิจารณาถึงชื่อเสียงและก็ความน่าเชื่อถือของกระดานแลกเปลี่ยนคริปโตที่ใหญ่ที่สุดในโลกอย่าง Binance แล้วนะฮะการที่มีสกุลเงินดิจิทัลจำนวนมากโดยเฉพาะอย่าง Bitcoin ไหลออกนั้นเนี่ยแสดงให้เห็นถึงความอ่อนไหวของตลาดเป็นอย่างมากครับ อย่างไรก็ตามครับแม้ว่ามีเหรียญถูกถอนออกมาเป็นจำนวนมากครับแต่ราคาของ Bitcoin กลับร่วงลงมาไม่มากนักนะครับตอนนี้เนี่ยราคาเหรียญเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 36,520 ดอลลาร์โดยประมาณนะฮะก็ลงมาประมาณ 1% กว่าๆเท่านั้นนะครับอ้างอิงจาก CoinMarketCap นะครับก็ไม่ได้ขยับอะไรมากมายฮะข่าวเนี่ยมันมีปัญหา มันกระทบต่อBinance อย่างแน่นอนกระทบต่อคนถือ Bitcoin อย่างแน่นอนแต่มันไม่ได้แปลว่ามีผลกระทบต่อทั้งตลาดนะครับยังไงก็ใจเย็นๆตั้งสตินิดนึงนะครับอย่างน้อยเราก็รู้แล้วครับว่า ทาง CZ เองเนี่ยหรือ Binance เองก็เคยทำผิดเช่นกันแต่ความผิดนี้มันก็อาจจะเป็นความผิดภายใต้ข้อกฎหมายที่ถูกควบคุมนะจากข้อกฎหมายแบบเก่าเข้าใจใช่ไหมฮะคือถ้าเป็นการควบคุมจากกฎเดิมๆเนี่ยการที่เรามาซื้อขายเหรียญต่างๆหรือเงินต่างๆใน cryptocurrency มันก็ไม่ต่างอะไรกับการฟอกเงินอย่างแน่นอนครับถ้าพูดในเชิงนี้นะฮะมันต้องผิดกฎหมายบางอย่างอย่างแน่นอนเพราะมันเป็นเรื่องใหม่ และกฎหมายเองก็ยังไม่ถูกออกแบบมา ให้มันครอบคลุมเรื่องของเทคโนโลยีใหม่ๆอย่างถูกต้องฉะนั้นเราจึงต้องเสพข่าวอย่างมีสตินะครับอาจจะดูผิดครับในมุมมองเดิมแต่อาจจะดูปกติมากในมุมมองของเจเนอเรชันใหม่หรือคนรุ่นใหม่ที่คุ้นเคยกับคริปโตเป็นอย่างดีดังนั้นเราต้องมีสติในการเสพข่าวแล้วก็จับตาดูสถานการณ์ให้ดีครับอย่าเพิ่งตื่นตระหนกอย่าเพิ่งรีบถอนออกอย่าเพิ่งรีบขายหมดนะครับเพราะเราอาจจะเสียโอกาสบางอย่างไปก็ได้บางครั้งข่าวก็เป็นเครื่องมือของใครสักคนหนึ่งเช่นกันนะครับหวังว่าข่าวนี้จะเป็นประโยชน์กับคุณนะครับยังไงก็ฝากติดตาม BitcoinCrazy ครับบ้ากันในสุดเรื่องของ Bitcoin ครับทุกวัน 8 โมงเช้าทางไทยทาวครับคอนเทนต์ดีๆเพื่อไทยทุกคนทั่วโลกนะครับผมยังไงก็ ให้กำลังใจกันได้ครับโดยการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็เติมเงินให้ผมได้เลยนะเติมค่าชานมให้ผมนะผ่านทาง True Money Wallet ด้านล่างนี้นะครับหรืออยากจะเป็นสมาชิกแบบเต็มตัวเลยนะฮะกับทางช่องนะครับก็ง่ายๆครับกดปุ่มจอยใต้คลิปนี้ก็สามารถเป็น member ได้แล้วนะครับเลือกเลยครับว่าจะไปแบบไหนนะครับผมตามใจคุณครับวันนี้ลาไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ